ชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่30เมษายนตรงนี้ ซึ่งก็มีความสำคัญมากกับชาวลัคนาราศีธนู เหตุผลเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูเลยคือเป็นเจ้าบ้าน อยู่ที่ลัคนาราศีธนูเลย ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสได้ราชาโชคตีโกนร่วม นะครับธาตุไฟกับลัคนาราศีธนูตอนนี้ดาวพฤหัส30เมษายนเนี่ยจะย้ายไปเป็นจุลจักร ไปอยู่ในเรือนอริ ของชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็อยู่กับดาวมฤตยู ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าด้วยกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์นั้น เนี่ยเรากำลังจะคุยกันเรื่องดาวพฤหัสแต่ก็อดที่จะหยิบยกดาวดวงอื่นที่มีความสำคัญมากกับชาวลัคนาราศีธนูมาอธิบายร่วมด้วยไม่ได้เหตุผลเพราะว่ามันสำคัญจริงๆเรื่องของเรื่องคือชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวเสาร์ของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ นะอุดมเกณฑ์นะชื่อก็บอกอยู่แล้วอุดมเกณฑ์ก็คืออุดมสมบูรณ์ มีความสำเร็จมีความมั่นคงโชคดีเกี่ยวเรื่องการเงินที่ดินที่ทางอสังหาริมทรัพย์ต่างๆผมก็จะพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีธนูฟังว่าคุณมีโอกาสที่จะนะครับได้ความ จะได้โชคดีเหล่านี้เกี่ยวเรื่องของที่ดินที่ทางบ้านอสังหาริมทรัพย์คอนโดยวดยานพาหนะใหม่ๆ เพราะอะไรเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันไปได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ แต่เรื่องงานเนี่ยเหนื่อยนะครับเพราะดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูมันไปเป็นอริเหนื่อย แต่ละอย่างได้มาเนี่ยไม่ได้ได้มาหมูหมูง่ายๆไม่ใช่ ถึงแม้ว่าดาวเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับแต่ก็เหนื่อย นะครับดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยหมายถึงบ้านช่อง นะครับถิ่นฐานแล้วดาวเดินแบบนี้ไปอยู่กับมฤตยูแบบนี้สงสัยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยแม่งเดินทางอุตลุดเลย นะจาก30เมษายนตรงนี้ไปเป็นการเดินทางแล้วมีความสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสมันไปอยู่กับมนุษย์ยู นั่นแหละเดินทางห่างจากถิ่นฐานห่างจากบ้าน แต่จะได้รับความสำเร็จดี นะผมพยากรณ์ไว้ให้ล่วงหน้าเลยนะครับมันจะเป็นการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ดวงมึงเดินทางแน่นอนไปดูเถอะ นะและดาวพฤหัสเนี่ยนะครับที่ผมบอกตรงเนี้ยมันไปเป็นอริเนี่ย ก็เป็นการเดินทางห่างจากถิ่นฐานนะครับ จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกแต่ว่า ดูแล้วมันเป็นการเดินทางที่ ส่งผลดีกับชะตาของคุณนะดาวพันธุเนี่ยตรงนี้นะครับ ดาวพฤหัสที่ผมบอกเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูด้วยและก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหมายถึงบ้านช่องยวดยานพาหนะ ที่ดงที่ดินด้วยคุณมีโอกาสที่อาจจะต้องไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ดงที่ดินอะไรบางอย่างหรืออาจจะมีแบบ ไปซื้อแล้วก็เป็นน่งเป็นหนี้อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าก็ได้มาเป็นสิ่งของเป็นได้มาเป็นของที่มาทำประโยชน์ให้กับตัวของคุณ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับโยกย้ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ทำงานออฟฟิศร้านรวงต่างๆมีความเป็นไปได้ทั้งหมดนั่นแหละ เพราะดาวพฤหัสผมบอกแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหมายถึงบ้านช่องยวดยานพาหนะด้วยแล้วมันไปเดินไปอยู่กับมฤตยูแบบเนี้ยมันต้องเดินทางอยู่แล้วอ่ะ นะฮะ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าผมได้เกริ่นนำไปแล้วว่าดาวเสาร์มันไปเป็นอุดมเกณฑ์การเงินดี นะครับชาวลัคนาราศีธนูไปสังเกตได้เลยยิ่งช่วงปลายปีนะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะดวงการเงินดีมากและเดินทางอุตลุดเลย ดูไว้ให้ล่วงหน้าจริงๆเกณฑ์การเดินทางเนี่ยมันน่าจะตั้งแต่ช่วงประมาณกรกฎาสิงหาแล้วล่ะ นะครับแล้วก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานี่การเดินทางโดดเด่นมาก มกรากุมภานี่การเงินยังดีและจะมีโชคดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนะช่วงธันวามกรากุมภานี่แหละประมาณเทือกๆนี้แหละมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีธนูเองนะครับที่ ชะตาของคุณนะฮะชะตาของคุณจะมีความสำเร็จแล้วก็โชคดีนะครับในด้านอสังหาริมทรัพย์นะถ้าคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วน่าจะนำพาความสำเร็จโชคดีมาให้ นะครับอย่างมากทีเดียวนะสักครู่นะ นำพาความสำเร็จความโชคดีมาให้อย่างมากทีเดียว แล้วก็ ดาวพฤหัสที่เดินในตำแหน่งเนี่ยพยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไขอย่าไปขัดอะไรที่ขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นะมีอะไรที่มันหยวนหยวนได้ก็หยวนหยวนไปอย่าไปทะเลาะอย่าไปขัดแย้งใดๆเลย นะครับเพราะดวงต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่ อะไรที่มันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้อย่างใจบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ระวังสุขภาพผู้ใหญ่นิดนึงนะดาวพฤหัสไปอยู่ตรงนี้ก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ ผมอธิบายความมาถึงตรงเนี้ย ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูอีกอย่างหนึ่งว่าในดวงชะตาของคุณ นะคือธนูเนี่ยมันเป็นลัคนาราศีที่ต้องลงทุนลงแรงอยู่แล้วมันไม่ค่อยได้อะไรแบบง่ายๆหรอกมันต้องทำต้องลุย ก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นทีนี้ความสำเร็จที่ผมบอกว่าต้องลุยตรงนี้ บางครั้งชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมันเป็นคนที่ผมจะบอกว่าไงดีล่ะมีความมั่นใจในตัวเองสูง นะครับเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ขี่ม้าแล้วโก่งคันธนูพร้อมที่จะยิงออกไป เป้าหมายใดๆที่คุณตั้งหรือคิดที่จะทำเอาไว้เนี่ยนะครับมีความสำเร็จแน่ๆแต่ขอให้ลุยและเอาจริงเอาจัง นะครับเพราะว่า คือพูดง่ายๆคือต้องทำงานไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยอ่ะ แล้วก็จะไปเด่นกับงานเรื่องโซเชียลด้วยนะครับนี่แหละไอ้ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยไปอยู่กับดาว มฤตยูเลยในภาษาของโหราศาสตร์เขาเรียกครูวิเศษ นะครับจะต้องทำอะไรที่มันแปลกพิสดารกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยมันถึงจะสำเร็จ นะนี่แหละคือชาวลัคนาราศีธนู แต่คุณไปดูนะผมดูไว้ให้ล่วงหน้าเลยเดี๋ยวชะตาจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วดวงคุณมีความสำเร็จจากการเดินทางแน่ๆ นะครับไปดูเหอะนะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ นะครับแล้วก็ผมบอกไปไว้เลยว่าชาวลัคนาราศีธนูนะถ้าเกิดจะไปซื้ออะไรเพิ่มเติมนะ จะเป็นที่ดินที่ทางบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์คอนโดอะไรก็แล้วแต่ลุยไปเถอะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีหนี้สินหรืออะไรบ้างแต่ว่ามันก็เป็นความสำเร็จในระยะยาวๆเพราะที่ผมบอกอะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยพันธุก็คือที่ผมบอกอะ พูดไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยว่าเกี่ยวกับที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์ คอนโดหรือว่าอะไรต่างๆที่จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณมีการขยับขยายไปได้ในทิศทางที่ดี นะครับก็นี่แหละดาวพฤหัสย้าย30เมษายนแต่ก็ต้องหยิบยกดาวดวงอื่นมาอธิบายด้วยเพราะว่า เสาร์เองก็เป็นอุดมเกณฑ์ราหูเองก็อยู่เรือนพันธุเนี่ยดูยังไงแล้วแม่งก็ต้องมีการขยับเปลี่ยนแปลงเดินทางแน่ๆนะแต่ก็จะมีความสำเร็จ นะครับบางคนอาจจะไปขยับขยายกิจการ ยังต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ นะครับซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน โชคดีนะมีความสำเร็จคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการ นะ ไปทำวีซ่ารอไว้เลยธนูได้เดินทางแน่ นะเนี่ยดวงโคตรเด่นเลยหรือทำงานกับต่างประเทศหรือ partner ที่เป็นต่างประเทศดีมากถ้ามีใครจะเป็นมาเป็น partner กับคุณมาร่วมจอยกันในรูปแบบใดก็ตามถ้าดูแล้วมันไม่เสียเปรียบนะครับมีความเรียกว่าหยวนหยวนนะครับ win-win อ่ะเขาได้เราได้อย่างเงี้ยก็ตัดสินใจทำไปเถอะผมว่าความสำเร็จและการเงินรออยู่ นะครับเป็นช่วงจังหวะที่เหนื่อยแต่ดีเว้ย มีความสำเร็จดีนะขอให้โชคดีสวัสดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล